สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับมาพบกับช่อง พ่อใหญ่ทองคำ channel นะครับผม นี่ครับ พวกเราสามคน เพิ่งมาแต่ตัดหญ้าให้น้องช้างครับผม นี่ครับ ของสีดอขุนเงินครับ เราไปดูขุนเงินครับผม คึกแล้วครับคึกแล้วครับ นี่ครับ คุณครับ เออ พรแจ็คระวังครับพรแจ็ค นี่ เป็นไรคุณเงิน ต้องเดิน ห่างๆนะครับไม่ใช่ควานครับผม ต้องมาระมัดระวังด้วยนะครับ นี่ครับ กำลังคึก ครับเอาหญ้า ฝั่งนี้ก็ หญ้าของพ่อใหญ่ทองคำใช่ไหมครับพรแจ็ค
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมน้องโตครับ
ยาไปช้างครับผม
ครับ
วันนี้ก็ไปตัดสองคนกับน้องเอิร์ธนะครับ
ครับ
แล้วผมเนี่ยครับ
โอ้ไม่คือหรอกครับผมโตโต้
น้องออโต้มีหน้าที่แบกอย่างเดียว
ทำงานผ่านไหมน้องโต้ ไม่น่าจะผ่านเนาะ
ครับ
ว่าโหกินแรงมากเลย
ใช่
แต่ว่ากินข้าวเยอะนะ
ครับ
กินข้าวอะไรครับผมกินวันละหนึ่งถ้วยครับหนึ่งจานครับ ครับ
ลูกพี่ไปไหนลูกพี่
ไปในบ้านครับผม นี่นะครับ หลักที่พ่อใหญ่ปลูก
ลูกพี่ไอ้ ไม่สบายใช่ไหม
ครับเป็น เหยียบตะปูครับ
หิวข้าวแล้วครับผม ร้อนครับ
ตื่นมาก็ไปตัดเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ยังไม่ได้กิน
ยังไม่ได้กินอะไรเลย
รับประทานอาหารครับ นี่ครับพระเอกของเรา นี่ครับ พระเอกของเรานะครับผม ยืน
คนเดียวไหวไหมครับ
ก็ต้องช่วยกันสิครับน้องออโต้
เดี๋ยวก่อนหลับนะครับผม
ดูกันครับ พี่ใหญ่ทองคำ
ถอยถอยถอย ถอย ถอย เอาแบกหญ้ามาเลยครับออโต้ หญ้าลงมาเลยครับ
นี่คือชีวิตประจำวันของชาวช้างเนาะครับ
ครับผม
ต้องเก็บหลัก ทุกวัน
ไปดูน้องออโต้ทำงานหน่อยครับทำงานผ่านไหม พิจารณาให้หน่อย
มีแรงหน่อยครับน้องออโต้ แบกครับ
เหรอครับ
มาดูน้องออโต้แบกหญ้า กองไว้กันนะครับผม จะดูว่าเขามีความสามารถไหมครับ ไม่รอดครับผม ขวัญใจครับ ดูจากการดึงหญ้าแล้วไม่รอดครับผม ดึงยังดึงไม่ออกเลยนะครับ
เอาลงมาสิครับผม
ดึงเทเลนิสครับน้องออโต้ ดึงข้างบนก่อนครับผม
คุณบอกว่าดึงทีละนิดครับ
แจ็คดูครับผม เทเลนิสของเขา ไม่เสร็จง่ายครับ มาดูพ่อใหญ่ทองคำดีกว่าครับผม นี่ครับพ่อใหญ่ทองคำของเรา งาเริ่มใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับคอนแจ็ค
ครับ
กี่เมตรเนี่ยครับ พ่อใหญ่ทองคำของเรา ยืนสายไปสายมาอยู่ครับผม นี่ครับ
อ๋อเสร็จไหมครับวันนี้ครับ
น้องตัวอ่ะ
ย่าลงสิครับผม
ถุงเงิน น้องโต้ยาลงกันนะครับ ถุงเงิน มายังไงนี่ น้องโต้จะรอดไหมครับกับการดึงหญ้า เงินออกเร็วหัว
อย่าไปครับอย่าไปครับเอาไว้ข้างบนโน้นนั่นเลย ครับภูเขาลูก
ออกตาแล้วครับผม
ลูกช้างครับ
ครับคือไม่เอาลงมาให้หมดครับ
ค่อยลงมาครับ
ไปดูพ่อใหญ่ดีกว่า นี่ครับ ผู้ใหญ่ของเรา คนจะเก็บขี้นะครับผม เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
เราจะไปไหนต่อครับ
เดี๋ยวญาติลงครับ
แต่ทำไมครับหมา
กินหญ้าเก่าก่อนครับ
ครับผมหญ้าใหม่เอาไว้
ไว้ก่อนครับเดี๋ยวตัวนี้จะ เหนียวหมดก่อน หลบครับหลบครับ
ดูครับผม
ทำงานไม่ผ่านเลยครับผม เดี๋ยวจะไล่ออกแล้วนะครับ
แล้วออกไปไหนครับ
โอ้ไล่ออกจาก จากนี้เขาให้ไปอยู่สังกัดใหม่เพราะว่าน้องออโต้ทำงานไม่ ผ่านเนาะ
ครับ
ให้ไปเลี้ยงอะไรดี เลี้ยงวัวดีกว่า
ใช่ครับง่าย
ไม่ต้องแบกหญ้าเนาะ
ใช่ครับ
แต่เวลากินข้าวเขาทำไมกินเยอะกว่าเพื่อนเลย
เยอะอะไรผมกินหนึ่งถ้วยครับ
เออ
ครับ
เวลากินข้าวกินเยอะกว่าเพื่อนเลย
ใช่ครับกินจนจุกโน่วันนั้น
วันหนึ่งกินห้าเวลานะครับ
ครับ หิวแรงๆก็
นี่ครับหญ้าที่ไปตัดมานะครับกับน้องเอิร์ธนะครับผม
สองคน
ครับ เผื่อความรักด้วยครับเพราะว่าความรักไม่สบายนะครับ
ครับ
เหยียบตะปูแล้วไปฉีดวัคซีนมาเมื่อวานนะครับผม
ครับเกิดอุบัติเหตุเนาะ
โอ้มันเห็นครับ เอาหลบสิครับผมนู่นครับไปอยู่ตรงนู้นเลยครับ เหนื่อยครับผม
ครับ
ร้อนพอสมควรนะครับ ดูได้ไม่เยอะนะครับวันนี้
พอแต่ให้ช้างได้กินเนาะ
วันนี้เราจะตัดใหม่ครับเนาะ เช้า เพราะว่าวันมะรืนมีดนตานะครับเราต้องทุนหญ้านะครับ ดนตาคือประเพณี ของคนเขมรนะครับคือเส้น ปู่ย่าตายายนะครับผม
ใช่ครับ
วันนี้วันที่สี่นะครับเราก็จะเตรียม เตรียมหญ้าเตรียมอาหารเยอะๆนะครับ วันที่ห้าก็เส้นดนตานะครับผม เอ้ยบอก เอฟ ซี คอมเมนต์มาได้นะครับอยากจะให้เราทำอะไรนะครับ
คอมเมนต์ได้นะครับอยากให้พวกเราทำอะไรนะครับผม
อยากให้ผู้ใหญ่ไปไหนนะครับทำอะไรนะครับ
ใช่ครับ
คอมเมนต์มาได้ครับ
คอมเมนต์ได้เลย อยากให้ทำอะไรบอกนะครับ ก็อยากทำให้ได้ครับ
ทักทายเข้ามาได้นะครับผม จังหวัดไหนอยู่ที่ไหน สบายดีไหมน้ำท่วมไหมทักทายมาได้
ครับ
นี่ก็เป็นภารกิจยามเช้านะครับผม อีกหนึ่งวันนะครับ โอ้เหนื่อยครับ
ก็
สำหรับคลิปนี้ก็
ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามช่องพ่อใหญ่ทองคำ
เป็นเรื่องนะครับ
channel นะครับผมแล้วก็เพจพ่อใหญ่ทองคำนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ